สวัสดีนะครับสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วน้องบูมคนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านเนี่ยมาดูโครงสร้างบ้านนะครับ นะฮะอันนี้คือสร้าง4หลังนะครับท่านผู้ชมวัสดุคุณภาพนะครับเกรด A ทั้งหมดนะฮะก็หลังนี้ท่านผู้ชมผมจะให้ดูว่าหลังนี้ประมาณ96ตารางเมตรนะครับตกหลังละ 850,000 บาทเท่านั้นครับนะฮะมาดูฐานรากมาดูโครงสร้างกันครับที่ผมได้ทำลงไป ก่อนเริ่มรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ let's go มาครับท่านผู้ชมนะฮะ นี่นะครับด้านซ้ายมือเนี่ย ด้านซ้ายมือเนี่ยจะทำโครงเหล็กนะครับหลังนี้นะครับเป็นทรงปั้นหยานะครับท่านผู้ชม นะฮะ3ห้องนอนนะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัวคร่าวๆนะฮะ นี่นะครับหลังนี้เสาหล่อนะครับ โครงสร้างนะฮะตั้งแต่ฐานรากมานะครับเทตอหม้อ นะฮะเทตอหม้อวางแผ่นพื้นนะครับ ปูกระเบื้องแล้วเนี่ยจะอยู่ความสูงที่ประมาณ70เซนครับท่านผู้ชมนะฮะถามว่าเป็น อันนี้เขาเหมา4หลังนะผมให้ดูนะฮะนี่คือทีมงานช่างประเทืองนะครับ นะฮะเหมา4หลังนะครับคือถัวเฉลี่ยไปเหลือ 850,000 บาท นี่นะครับก่อนที่ตัวบ้านจะเสร็จเนี่ยผมให้ดูฮะพามาดูโครงสร้างพามาดูฐานรากก่อนนะครับ นะฮะ เทเอ็นนะครับเททับหลังทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมให้ดูนะฮะว่างานที่ดีนะครับเวลาเราจะสร้างเนี่ยเรื่องการแตกร้าวเดี๋ยวก็จะใส่ตะข่ายกรงไก่นะครับนี่ฮะ เราอยู่ตรงนี้เหมือนเตี้ยนะเดี๋ยวผมจะพาขึ้นเข้าไปดูนะฮะ นี่ครับ ออกมาแล้วทรงจะสวยครับท่านผู้ชมมีที่จอดรถตรงนี้ยังเป็นอะไรผมยังไม่รู้นะ เพราะว่าเราให้มองนะครับนี่ฮะ ก็อันนี้ครับ เทเอ็นนะฮะนี่ครับ คืองานออกมาถือว่าดีนะครับรายละเอียดงาน นะครับอันนี้วางแผ่นพื้นนะครับทุกท่านนะฮะ 850,000 บาทวางแผ่นพื้นด้านในถมดินเข้าไปให้แน่นนะครับ วางแผ่นพื้น นี่เป็นห้องอะไรนะครับผมยังไม่รู้นะผมยังไม่ได้ดูแปลนจากช่างนะฮะแต่คือสอบถามคร่าวๆก่อนนะครับ นะฮะคือราคาเนี่ยเป็นราคาเหมาทั้งหมดเนาะเหมา4หลังนะครับแต่ตอนนี้ ราคาที่ทำนะครับอยู่ที่ตารางเมตรละ 10,000 บาทนะครับพื้นที่ใกล้เคียง ระยองนะครับพัทยานะฮะชลบุรีนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำแน่ๆที่เห็นแล้วนะฮะตรงนี้เป็นห้องน้ำ แล้วเดินมาผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นห้องนอน นี่ครับ ตรงนี้น่าจะเป็นห้องนอนนะครับ แล้วงานนะครับไม่มีกั๊กนะครับให้ดูนะฮะว่า เนี่ยครับ ยึดเหล็กนะฮะทุก2ก้อน เห็นไหมครับ นะฮะยึดเหล็กแล้วก็ตรงนี้เป็นทับหลังนะฮะ ตรงนี้เป็นทับหลังนะครับ เรามาดูกันต่อเสานี้เป็นเสาหล่อด้านบนเสา ท่านผู้ชมดูหรือยังครับ ด้านบนเสานะครับวางแผ่นเพจนะฮะ ที่จะรับกับ ตัวเหล็กนะฮะตัวเสตัวคานตัวแปรนะฮะก็ผมไม่ได้เก่งมากนะเรื่องนี้ ก็เรื่องงานช่างนะครับต้องช่าง present นะฮะแต่มีหลายงานครับผมก็ไล่มาถ่ายเก็บงานที่ยังไม่เสร็จให้นะฮะ นี่ครับ เสาหล่อนะฮะนี่ครับ น่าจะหล่อมาน่าจะ8นิ้วครับผมนี่ฮะ เสาหล่อนี่เป็นห้องนอนนะครับก็ ดูคร่าวๆห้องนอนนี้ 3.5 คูณ 3.5 ครับ นะฮะงานไม่มีหมกเม็ดครับนะฮะผลงานช่างประเทืองไม่มีหมกเม็ดนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมจะใส่รายละเอียดนะคือเป็นช่างเป็นทีมช่างของผมนะครับก็คือว่าที่ผมรับงานเนี่ย คือมีแค่2ชุดที่ช่างของผมก็มีช่างประเทืองนะฮะนี่ครับ นะฮะนี่คือพามารับชมงานโครงสร้างนะครับ นะฮะก่ออิฐมวลเบาขึ้นไปนะครับ ยี่ห้อก็น่าจะเป็นยี่ห้อดีนะครับผมไม่ได้ดูนะส่วนมากเขาใช้กันก็คิวคอนนะฮะ ตรงนี้เป็นห้องน้ำครับ นี่ฮะ3ห้องนอนนะฮะ2ห้องน้ำ นี่น่าจะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งครับทุกท่าน ดูคร่าวๆแล้วผมรู้แล้วอันนี้1ห้องนอนนะฮะ แล้วด้านหลังเนี่ย นี่ครับตรงนี้อีก1ห้องนอนครับผม2ห้องนอนแล้วก็ห้องนอนแรกเป็นห้องนอนที่3ครับ แล้วตรงนู้น จะเป็นห้องครัวฮะดูทรงแล้วเนาะ ดูทรงแล้วตรงนี้น่าจะเป็นห้องครัวครับผม นะครับห้องครัว แล้วตรงนี้ก็เป็นประตูออกไปหลังบ้าน มีหน้าต่างเดี๋ยวท่านผู้ชมดู เวลาทำมาผมบอกเลยสวยมาก นะครับผลงานช่างประเทืองนะครับไม่ได้คุยไม่ได้โม้นะฮะ นี่ครับ เวลาทำออกมาแล้วสวยมากครับเก็บรายละเอียดงาน เก็บนะฮะดูครับนี่คือเราดูหลังนี้หลังอื่นก็ทำเหมือนกันครับนะฮะ ดูว่าตรงไหนที่ใส่เสริมเข้าไปนะครับก็ ไม่พอนะครับก็ใส่อิฐแดงไป เสริมความแข็งแรงนะฮะ นี่ครับดูรายละเอียดงานจากตัวเสา นะครับแต่ช่างเขาก็ไม่ได้ก่อเองนะครับเขาก็ใช้ลูกน้องก่อเนาะ ถังแซกนะฮะรายละเอียด ถังแซกหลังคา ซีแพคนะครับ ใส่กันนกฮะ นี่ครับดูฮะว่าวาง เป็นยังไงครับรายละเอียด คร่าวๆเดี๋ยวเราไปดูห้องนี้ ห้องน้ำเป็นอิฐแดงนะครับ นะด้านล่างห้องน้ำก่อด้วยอิฐแดงครับ ก็ถัวเฉลี่ยไปครับการสร้างนะฮะ อยู่ที่การคุยการทำสัญญากันนะครับ มาดูห้องนี้กันครับ ขึ้นมาก็ถือว่าสูงนะถ้าเวลาเรา มองจากด้านล่างเนี่ยเวลาเราขึ้นมายืนนี่ห้องนี้จะเสร็จแล้ว นะฮะให้ดู ดูเรื่อยๆครับ ว่าเป็นแบบไหนรายละเอียดงานเราจะจ้าง ช่างสร้างบ้านสักหนึ่งหลังเนี่ยเรายังไม่เคยเห็นผลงานนะฮะ ผมพามาดูผลงานของช่างประเทืองนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ 0835984785 นะครับ นี่ครับ คือไม่กักอะครับเวลาทำอะตรงเนี้ยเป็นหน้าต่างฮะแต่ท่านผู้ชมดูนะฮะเทเอ็นเททับหลังมา เทแบบเป็นงานที่คุณภาพอะฮะ ครับเพราะผมนี่ฮะดูครับ งานคุณภาพแล้วก็ราคาถูกครับ นี่หน้าต่างฮะหน้าต่างก็เทเหมือนกันทั้งหมดครับนี่คือห้องนอนแรก เมื่อกี้เราเข้าจากหลังบ้านนะฮะ นี่คือห้องน้ำครับผม ห้องน้ำ นี่ครับให้ดูห้องน้ำนะฮะ คือผนัง นี่เป็นผนังห้องนอนนะครับก็ก่ออิฐกันไปนะครับผนังห้องน้ำก่ออิฐแดงครับ นะครับเพราะว่าอะไรเวลาเราไว้แฝนสุขภัณฑ์นะครับ แฝนเจาะอะไรเงี้ยมันจะยึดแข็งแรงได้ดีกว่าอิฐมวลเบาอาจจะยึดได้ไม่ดีแต่เรื่องความเย็นอิฐมวลเบาแน่นอนครับนี่ฮะห้องโถง เข้ามาเป็นห้องโถงห้องโถงไม่ใหญ่นะครับทรงนี้ นะฮะประมาณ96ตารางเมตรครับนี่ฮะนี่น่าจะเป็นห้องครัวครับผมถ้าดูทรงแล้ว นี่ฮะแล้วก็อันนี้เป็น นี่ก็คือว่าใช้สีกาน่าจะใช้สีกาพ่นนะฮะ คือพ่นกันสนิม นะครับหลังคา ใช้สีกาพ่นกันสนิมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่ออันนี้คือจะทำจากด้านในมาหาด้านนอกก่อนนะครับ เพราะว่าระดับบ้านโครงการเนี่ยถ้าเราทำด้านนอกไปคนก็จะซื้อทางด้านนอกก่อน นะฮะ ก็ต้องขายจากด้านในก่อนนะครับถ้าท่านใดชอบอยากจะซื้อบ้านก็ติดต่อได้ด้วยนะฮะ นี่อันนี้เป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะฮะ ห้องนอนห้องนี้ใหญ่นะ 4x4 นะครับดูทรงแล้ว นะครับก็ตอนห้องน้ำนิดนึง นี่ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ฮะ นี่ชักโครกอยู่ตรงนู้นนะฮะก็ดูครับ ว่าวางระบบวางอะไรไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ คือ ห้องน้ำจะใช้อิฐแดงก่อแล้วนี่ฮะ เหล็กก็มีหมดครับท่านผู้ชม นะครับเพราะตัวยึดเกาะ ทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวผมจะพยายามมาอัปเดตงานให้ได้รับชมเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นห้องนอนเหมือนกันครับห้องนอนก็คือห้องน้ำน่าจะเข้าด้วยกันผมดูทรงแล้ว เป็นห้องนอนห้องน้ำเข้าร่วมกันได้ ใช่หรือเปล่ายังไม่รู้นะฮะเพราะยังไม่ได้เห็นแปลนบ้านแต่คือ ประมาณคร่าวๆน่าจะประมาณนี้ ห้องนอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะ3น่าจะประมาณ 3.5 นะครับยาวไปน่าจะ4นะไม่ได้วัดนะครับต้องขออภัยต้องดูแปลนอีกที แต่จะมาให้ดูรายละเอียดงานนะคร่าวๆฮะ คืองานเราดูตอนจบใช่เราเห็นว่า ตอนที่งานเนี่ยเวลาเสร็จแล้วสวยจังอยากดูจริงๆอ่ะดูแค่ให้ดูตรงนี้พอฮะ ผมแค่ท่านผู้ชมดูตรงนี้พอ บางท่านเนี่ยผมไม่ได้ว่าใครนะตรงเนี้ยไม่ก่อหรอกครับไม่เทเอ็นเททับหลังหรอกฮะเพราะแค่นิดเดียวเอง แต่มันเป็นสิ่งสำคัญครับ เพราะว่าอะไรฮะอนาคตอาจจะล้มได้ครับ เพราะว่าก่อไปกี่ก้อนครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8ก้อนเป็นทับหลังใช่ไหมฮะ9 10 11 12 13 14 15 15ก้อนนะฮะก่อขึ้นไปเนี่ย นะครับก็ต้อง เทเอ็นทั้งหมดครับดูฮะรายละเอียด ให้ดูคร่าวๆครับงานเดี๋ยวก็มาไล่เก็บไล่อะไรทั้งหมดนะครับ นะฮะนี่ครับคร่าวๆประมาณแบบนี้เลยทุกท่านนะฮะถือว่าเป็นความรู้ได้ดีนะ ว่าเราจะสร้างบ้านเนี่ยงานต้องออกมาเป็นประมาณแบบนี้นะฮะ ขึ้นอยู่กับตารางเมตรขึ้นอยู่กับผลงานครับบางท่านอาจจะเป็นอิฐบล็อกแต่อย่างที่บอกฮะ เททับหลังก็ต้องมีนะครับ นะฮะ ตัวคานเนี่ยขึ้นมาคานเนี่ยก่อขึ้นมาก็ 40-50 เซนนะครับคือปกติเลย นะครับผมแล้ว ตัวนี้ไม่ได้ก่ออิฐบล็อกขึ้นมาแล้วก็ วางนะครับก็คือว่า เทปูนแผ่นเลยนะครับด้านบน นี่ครับ ก็น่าจะจบไออันนู้นก็จะเสร็จไวกว่าเดิมนะเดี๋ยวจะพาไปรับชมด้วย ช่างเขาก็เริ่มทำงานกันแล้วเนาะ นะครับด้านนู้นน่าจะเสร็จแล้วน่าจะเสร็จ ได้ดีกว่าหลังนี้นะเดี๋ยวผมจะหาทางไปก่อน นะครับคือขึ้นเยอะมากครับทุกท่าน นะครับบ้านโครงการเนาะ ขึ้นเยอะมากฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะค่อยๆเดินนะครับมีตะปงมีตะปูนะฮะ นี่ครับ ก็คือให้ดูแล้วดูอิฐมวลเบานะครับความหนา ถือว่าหนานะ นี่ครับฝั่งนู้นก็กำลังขึ้นอยู่ครับเหมือนกันครับ ผลงานนะฮะช่างประเทืองเหมือนกัน นะครับ ดูว่างาน เหมือนกันไหมนะฮะ เหมือนกันครับ นี่ครับ ตรงหลังนี้น่าจะ ยังไม่เสร็จนะเสร็จช้ากว่าหลังนู้นน่าจะเสร็จได้ดีกว่านะฮะ ก็คร่าวๆประมาณแบบนี้ครับทุกท่านนะฮะ นี่ครับรายละเอียด พามาชมนะครับรายละเอียดนะครับถือว่า หาชมยากนะ รายละเอียดงานด้านบนเนี่ยทำเพจทำอะไรมาสวยมากครับเดี๋ยวด้านบนตรงนี้ก็จะก่อ เทปูนปิดนะครับแล้วก็ วางแผ่นเพจผมก็เพิ่งเคยเห็นงานแบบนี้นะต้องบอกเลย เนี่ยครับ พามาชม นะครับเดี๋ยวหน้างานไปถึงไหนนะฮะ งานตรงไหนที่เป็นส่วนของผมผมจะอัปเดตให้ได้รับชม กันตลอดนะครับ ก็คลิปนี้จบลงไปแล้วนะฮะขอให้ทุกท่านนะครับโชคดี นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนครับ